สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านทำเนื้อปลานิลนึ่งซีอิ๊วนะคะ ทำง่ายๆค่ะ แต่อร่อยแบบภัตตาคารเลยนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ วางขิงบุบนะคะ รองจานนะคะ แล้ววางปลาลงบนขิงค่ะ ปลานิลแล่นะคะ เราใช้ 500 กรัมนะคะ หรือใครจะทำเป็นตัวก็ได้นะคะ หรือใครจะใช้ปลากระพงก็ได้นะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็นำปลานิลที่เราเตรียมไว้นะคะ ปิดฝานึ่ง 20 นาทีค่ะ ในส่วนของผักโรยตกแต่งก็มีขิงซอยนะคะ ขึ้นช่าย ต้นหอม พริกชี้ฟ้าแดงซอยเป็นเส้นๆค่ะ ในส่วนของน้ำราดบนปลานะคะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้ละลายเข้ากันค่ะ เหล้าจีน 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ น้ำมันงา 1 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ พริกไทยตามชอบนะคะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ปลาของเราก็นึ่งครบเวลาแล้วค่ะ ช้อนเอาน้ำออกจนหมดนะคะ โรยตกแต่งด้วยขึ้นช่ายค่ะ ต้นหอมซอยค่ะ ขิงซอยค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ เสร็จแล้วปิดฝานึ่งต่ออีก 3 นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วค่ะ เราก็มาทำในส่วนของน้ำราดที่เราเตรียมไว้นะคะ นำส่วนน้ำราดที่ผสมไว้ลงใส่กระทะค่ะ ตั้งไฟพอเดือดนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไปราดปลาที่เรานึ่งไว้นะคะ แบบนี้เลยค่ะราด เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะคะ เนื้อปลานิ่มมากเลยนะคะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ อร่อยกำลังดีนะคะ สูตรนี้นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ นึ่งก็ง่ายนะคะ ขอบคุณที่รับชมแม่บ้านจานโปรดนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปของเรานะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ